อุลตร้าแมนเนี่ยจะไม่มีเสียงอุลตร้าแมนจะส่งมากจะส่งส่งพลังโชว์อย่างเงี้ยปล่อยพลังโชว์อย่างเงี้ยนะครับสัตว์ประหลาดมาบุกเนี่ยตอนนั้นผมก็พากย์เป็นผู้บัญชาการนะครับหน่วยพิทักษ์อุลตร้าเตรียมพร้อมตอนนี้มีสัตว์ประหลาดมาบุกแล้วเร่งเครื่องออกยานปึ๊บ
ยังไม่ทิ้งลายนักพากย์รุ่นเก่าน้าต๋อยเซมเบ้ออกท่าทางและโชว์ลีลาพากย์เสียงอุลตร้าแมนต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอย่างออกรส คืนฟอร์มบทบาทผู้บัญชาการหน่วยพิทักษ์อุลตร้าแมนเอสรวมถึงอุลตร้าแมนทาโร่และอุลตร้าเซเว่นยอดมนุษย์รุ่นแรกๆแม้ผ่านมานานถึง ยี่สิบ ปี แต่ฮีโร่ที่เคยมีโอกาสพากย์เสียง เป็นส่วนหนึ่งให้น้าต๋อยเซมเบ้มาร่วมกิจกรรมวิ่งอุลตร้าแมนรัน สองพันสิบหก แม้ยังไม่หายดีจากอาการป่วยแต่แรงใจเกินร้อย มาพร้อมกับลูกชายที่คอยดูแลไม่ห่าง ตั้งเป้าวิ่งให้ถึง ห้าร้อย เมตร
ผมก็ซ้อมซ้อมเดินเร็วนะครับเพราะว่ายังวิ่งยังวิ่งไม่ได้นะครับแต่อยากมาออกกำลังกายเพราะว่ากระดูกสันหลังเพิ่งจะเชื่อมนะครับนี่ก็ผ่าตัดครั้งครั้งที่สองนี่ครบปีนะครับครบปีแต่ว่าหลังมันยังแข็งอยู่นะครับแล้วก็ขาสองข้างเนี่ยยังชาอยู่แต่ก็มีกำลังครับได้แค่เดินเร็วเท่าที่ทำได้ครับเพราะผมมีโรคหืดหอบ เอ่อรบกวนด้วยครับถ้าว่ามัน ออกกำลังมากๆมันจะมีอาการไอแล้วหืดแล้วมันจะหายใจไม่ออกครับก็ได้สักพักหนึ่งครับได้สักพักหนึ่งแต่ว่าคิดว่าพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะอยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สวนลุมนี้ครับ
ก็จะมีการทำกายภาพบำบัดเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วแต่ละวันก็จะมีการเอ่อเขาเรียกอะไร ให้แกออกกำลังกายเบาๆ อย่างเช่นแบบปั่นจักรยานอยู่กับที่อะไรเงี้ยฮะ เอ่อย่อตัวยืดตัวอะไรพวกเนี้ยครับ ก็คือแกก็อยากจะพยายามวิ่งให้ได้มากที่สุดแหละ แต่เราก็คอยดูร่างกายแกว่าแกไหวที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ให้แกฝืน
เด็กวิ่งแซงนู่นนะครับ
มาออกกำลังวิ่งบ้างเดินบ้าง สร้างความกระชุ่มกระชวยได้ไม่น้อย โดยเฉพาะตลอดทางเต็มไปด้วยรอยยิ้มและคำทักทายจากแฟนคลับทั้งเด็กเล็กและผู้ใหญ่ กำลังใจจากแฟนๆที่คอยไถ่ถามและติดตามผลงานทำเอามีแรงฮึดทำระยะทางเกินเป้าที่ตั้งไว้ถึงเท่าตัว
ตอนนี้ ขอพักหอบเลย วิ่ง วิ่งหย่อๆมาครึ่งทางขอพักหอบแล้วเด้อ
สดชื่นดีไหมคะน้าต๋อย
สดชื่นนี่ครับ มันอากาศมันออกซิเจนมันสูงปอดทำงานดีขึ้นนะครับปอดทำงานดีขึ้นมากเลย
ก็ดีใจครับเพราะได้ข่าวว่าน้าต่อยเขาก็แบบ
ดีใจมาก สุขภาพไม่ค่อยโอเคตอนนี้
เอ่อสุขภาพไม่ค่อยดี ช่วงหลังๆแล้วพอได้ข่าวว่าน้าต่อยมาก็แอบตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนิดนึงอยากถ่ายรูปแต่ว่าก็ยังหาโอกาสไม่ได้
รู้จักจากหนังการ์ตูนญี่ปุ่น แล้วก็หนังพวกอภินิหารของญี่ปุ่นตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็จำเสียงแกพากย์มาตลอด ก็ดูจะต้องดูนะต่อยพากย์จะสนุกที่สุด
<laughs>
แม้ยังไม่หายดีจากอาการหอบหืดและหลอดลมอักเสบ หากน้าต๋อยเซมเบ้ในวัย ห้าสิบห้า ปี ยังคงได้กลับคืนหน้าที่เดิมอีกครั้งหลังป่วยมา ห้า ปี ให้เสียงผ่านตัวละคร โลดแล่นด้วยความสุขสันต์
โอ้โหโอ้โห เล่นเอาหน้ามืดเหมือนกันนะครับทุกท่าน สุดยอด ขอบคุณครับทุกท่าน